วันนี้เราจะสร้างห้องลับกัน ไปหาห้องลับกันเลย ไปที่นี่มีหลายห้องลับในบ้าน ไปกันเลย ไปหาห้องลับ ไหนนะห้องลับ ที่นี่มีห้องลับเยอะมาก ตรงนู้นด้วย ไปกัน ชึบชึบชึบ นี่ไงห้องลับ เนี่ยห้องลับเลยนะ ชึบหลอดตรง สุดยอด ไปตกแต่งกัน ไป ต้องหยิบหลอดออกมาก่อน แล้วก็ไปเอา PS5 หรือทีวีกัน มาตกแต่งกัน นี่ ทีวี ไหนว่าไหน รีโมท ไหนอีก PS5 ไปตกแต่งกัน <laughs> สนุกแน่ เกม Minecraft ด้วย <laughs> สนุกแน่นอน ไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง ชึบ มาตกแต่งกัน เดี๋ยวก่อน ไปเอาของชึบ อยู่นี่เอ้ย ไปกัน ชึบชึบชึบ ตรงนี้ ตรงนี้ชึบชึบ ตรงไหนวะ นี่ ชึบชึบ ยังไงดีวะตรงนี้แล้วกัน ชึบ เอาหลุดอีก ดีไหม ชึบชึบ โอเค ชึบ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  ไปพาทัวร์กัน นี่ห้องลับ นี่เรามี ไปทัวร์ นี่มี PS5 นี่มีรีโมท เอาไว้กด และ Minecraft เกม และทีวี และหลอดไฟ แล้วก็กำแพง นี่